ท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตหารือครับระหว่าง รอ เจ้าหน้าที่นะครับท่านประธานครับผม
ครับ
Nattacha Boonchaiinsawat สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนครับท่านประธานครับผมอยากจะร้องขอและวิงวอนไปยังท่านวิรัต พันธุมผลให้ถอนญัตติเรื่องของการแสดงตนโดยการขานชื่อแล้วเปลี่ยนมาเป็นการแสดงตนโดยการเสียบบัตรแทนนะครับเพราะว่าวาระที่จะเข้าไปนั้นวาระถัดไปนั้นนั่นก็คือเรื่องของการพิจารณาบำนาญพื้นฐานประชาชนซึ่งเราทำงานกันมากว่า3ปีครับท่านประธานและเรารอเวลานี้อยู่สภาก็กำลังจะปิดสมัยประชุมในสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์ถัดไปก็จะมีอภิปราย152เพราะฉะนั้นระยะเวลามันงวดเข้ามาเรื่อยๆผลงานชิ้นนี้จะเป็นผลงานของสภาผู้แทนราษฎรชุดที่25ซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนทุกคนผมเชื่อว่าก็เห็นด้วยเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศและประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุบำนาญ 3,000 บาทเป็นเรื่องจำเป็นของพี่น้องประชาชนที่จะต้องเกิดขึ้นในสมัยประชุมนี้เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าท่านวิรัต พันธุมผลน่าจะเข้าใจในประเด็นดังกล่าวและผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านก็เห็นด้วยและพร้อมที่จะแสดงตนเพื่อให้การประชุมของสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้ดำเนินการไปต่อเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนสูงสุดครับท่านประธานครับและขอวิงวอนไปยังเพื่อนสมาชิก ท่านวิรัต พันธุมผลด้วยครับขอบคุณครับ
ครับก็มาถึงขั้นนี้แล้วครับเพราะต้องไปถอนอีกเนี่ยต้องขอมติอีก มาถึงขั้นนี้ก็ต้องไป ให้เป็นไปตามที่ครับ
ท่านประธานครับผมวิรัตพันธุมผลครับถ้าฝ่ายค้านยืนยันจะอยู่ร่วมประชุม
ไม่ครับ
ผมจะขอถอนครับ
คุณวิรัตฮะ คุณถอนต้องขอ
ท่านประธานที่เคารพครับผม Nattacha Boonchaiinsawat ครับในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลครับเรายืนยันเดินหน้าทำงานต่อใน สภาผู้แทนราษฎรเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและที่ผ่านมาเราก็ได้แสดงตนนะครับในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้รายงานเรื่องพิจารณาบำนาญพื้นฐานประชาชนบำนาญของพี่น้องประชาชนได้เข้าสู่สภาในชุดนี้ครับและภาคประชาชนตอนนี้รออยู่หน้าห้องครับที่บริเวณชั้น2ครับ ตอนนี้ภาคประชาชนก็รออยู่บริเวณสภานี้ด้วยแล้วนะครับ ร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติมีการส่งพิจารณากันผ่าน ฝ่ายรัฐบาลไป5ฉบับบำนาญแห่งชาติภาคประชาชนถูกตีตกไปแล้วบำนาญพื้นฐานพรรคก้าวไกลถูกตีตกไปแล้วบำนาญประชาชนจากพรรคเสรีรวมไทยถูกตีตกไปแล้วบำนาญแห่งชาติพรรคประชาชาติถูกตีตกไปแล้ว
ประท้วงท่านประธานครับ
บำนาญผู้สูงอายุพรรคไทยรักธรรมถูกตีตกไปแล้วนี่เหลืออีกฉบับเดียวคือฉบับของกรรมาธิการครับเป็นรายงานของกรรมาธิการที่กรรมาธิการสวัสดิการสังคม
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานครับ ประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่9ครับ ท่านประธานวันนี้
ได้นำเป็นเรื่องที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วเข้าสู่สภาผู้
ทำหน้าที่ไม่ เหมาะสมนะครับ
คือเวลากำลังพูดอยู่อีกฝ่ายอย่าไป
ผมประท้วงท่านประธานครับ
อย่าตะโกนนะครับอย่าตะโกนครับอย่าตะโกน
ท่านไม่ได้ยินนะครับ วันนี้ท่านประธานทำหน้าที่ผมคิดว่าท่านทำหน้าที่ที่ลำเอียงนะครับ
ไม่ลำเอียงนะครับ
ตามข้อบังคับข้อที่9นะครับเหตุการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี้ย
เวลาไม่
มันขาดไป40ท่านนะครับกว่าจะครบองค์เนี่ยท่านจะเอามาจากไหนครับท่านประธาน
ถ้าไม่ใช่นะ เวลาเราไม่ถูกใจเราก็ว่าประธานลำเอียง แต่ว่าต้องย้อนกลับดูตัวเองนะครับ
ไม่เป็นไรครับท่านประธาน
ต้องย้อนกลับดูตัวเอง
ไม่เป็นไรครับท่านก็ต้องดูตัวเองด้วยท่านอย่ามาว่าผม
เพราะประธานนี่ต้องดำเนินการ คือผมต้องเรียนว่า
ท่านประธานก็ดูตัวเองด้วย
ผมต้องดำเนินการไปตาม
เอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่น
ผมต้องดำเนินการไปตามข้อบังคับครับเพราะงั้นผมก็จะถูกตำหนิ ว่าทำไมอีกฝ่ายเสนอแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามนะครับ
ท่านดูสิครับสถานการณ์อย่างนี้ท่านอยู่ต่อได้ยังไงครับ ห้องประชุมเป็นอย่างนี้ท่านดำเนินการต่อได้ยังไง
ครับผมเข้าใจดีนะแต่ว่าเมื่อเรายังอยู่นะครับ
ต้องขอโทษครับท่านประธานครับขอโทษครับ
ครับเมื่อเรายังประชุมกันอยู่อย่างนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามแต่ว่าอยากเรียนคุณพิเชษว่า ต้องดูว่าจุดเริ่มต้นมันมาอย่างไรนะครับ เมื่อเราประชุมกันอยู่ญัตตินี้ เราก็ไม่เห็นด้วยก็เป็นครั้งแรกในการพิจารณาเรื่องของที่กรรมการพิจารณาเสร็จแล้ว ประธานก็ไม่มีทางเลือกต้องลงมติ ในการลงมติก็ต้องอาศัยเสียงพวกเรา ถ้าประธานไม่ลงมติก็ผิดข้อบังคับครับ เพราะในผู้อภิปรายผมไม่ได้อยู่นะครับแต่ผมฟังอยู่3ท่านประกาศว่าไม่เห็นด้วย ก็เลยใช้ข้อ 88 ไม่ได้ แต่การลงมติก็ต้องอาศัยเสียงจากพวกเราที่เป็นองค์ประชุมนะครับ ก็เลยพยายามรอให้โอกาสเพราะผมก็ไม่อยากให้สภาบอบช้ำกับ การกระทำของผู้แทนราษฎร ประชาชนก็เลือกเรามาก็ดูจับตาดูตลอดเวลา หลายเรื่อง ผมเข้าใจอย่าง องค์ประชุมไม่ครบเมื่อวานซืน ก็ไม่เป็นไรเพราะงานเสร็จไปหมดเหลือนิดเดียว เสร็จเกือบหมดแล้วครับ เหลือนิดเดียวลงมติเท่านั้นเองทุกเรื่องผ่านไปหมด แต่วันนี้เนี่ยนี่คือเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองก็มีปัญหาและเมื่อมีผู้เสนอให้นับองค์ประชุม ผมจะไม่ให้นับผมก็ผิด เพราะเขาเสนอแล้ว ส่วนผู้เสนอนั้นก็ตระหนักว่าเมื่อท่านเสนอแล้ว ท่านถอนไม่ได้เว้นแต่ที่ประชุมจะลงมติให้ถอน เวลาเราทำอะไรเราจะได้สำนึกว่าไม่ใช่นึกอยากทำอะไรตามอารมณ์ จะได้เข้าใจนะครับเพราะนั้น ถ้าจะถอนต้องขอมติที่ประชุม
ท่านประธานครับ
ครับผม
ท่านประธานครับสุประชัยใจสมุทรครับขออนุญาตครับ
ครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับสุประชัยใจสมุทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภูมิใจไทยครับ ผมอยากจะเรียนว่าเมื่อสักครู่ตอนที่ท่านสสวิรัตพันธุมผลได้มีการเสนอให้มีการ
นับองค์ประชุม
นับองค์ประชุมเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการที่ ตะกุกตะกักอยู่จึงยังไม่มีการรับรองนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนยืนยันได้ว่าเมื่อสักครู่ยังไม่มีการรับรองเพราะฉะนั้นการเสนอก็ยังไม่ชอบ และผมเมื่อสักครู่ผมก็ได้ถามท่านท่านบอกว่า ท่านก็ไม่ติดใจที่จะให้นับองค์ประชุมด้วยเพราะฉะนั้นถ้ากระบวนการรับรองยังไม่ถูกต้องก็ยังถือได้ไม่ได้ว่ามีการเสนอให้นับองค์ประชุมครับ
ก็ดีเป็น
เพ ราะฉะนั้นคงไม่ต้องขอให้ลงมติมั้งครับขออนุญาตเรียนปรึกษาท่านประธานครับ
ถ้า คุณสุภชัยนะถ้า คุณยืนยันเอาอะไรมายืนยันครับ
ท่านประธานคะ
ว่าไม่มีการรับรองถูกต้อง
ผมเมื่อกี้ผมมองไปข้างหลังแล้วผมพูดกับเพื่อนๆว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการรับรอง นี่คือสิ่งที่ยืนยันครับ
เป็นการเสนอของท่านวิรัตเพราะนั้นพรรคภูมิใจไทยยืนยันได้ไหมครับทั้งหมดเนี่ยยืนยันได้ไหมครับว่า
ยืนยันครับ
ไม่ครับ
ยืนยันว่าเมื่อกี้ยังไม่มีการรับรองกันครับ
พรรคภูมิใจไทยยืนยันนะครับ
ครับ
ทั้งหมดนะฮะ
ท่านประธานครับ
ครับ
มีผู้
ท่านประธานจิรายุครับ
ไม่เห็นด้วยท่านสุภชัยไหมครับ คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าญัตติที่เสนอนั้นไม่ชอบนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นการญัตติที่ไม่ชอบผมก็ไม่ให้ปฏิบัติตามญัตตินั้น เพราะถือว่าสิ่งที่ให้นับองค์ประชุมนั้นเป็นการเสนอญัตติโดยท่านวิรัต พรรคภูมิใจไทย บัดนี้ตัวแทนพรรคภูมิใจไทยยืนยันว่าเมื่อตอนที่เสนอนั้นยังไม่มีการรับรอง ถ้าไม่มีการรับรองญัตตินั้นก็ยังไม่ชอบ
ท่านประธานครับ
ครับผมถ้ายังไม่ชอบก็ถือว่าที่ผมสั่งให้นับองค์ประชุมนั้นก็เปลี่ยนแปลงได้ครับ เพราะถือว่าข้อเสนอนั้นยังไม่ชอบก็ดำเนินไปตามปกติก็คือไม่นับองค์ประชุมโดยการขานชื่อ
ประธานจิรายุครับ
ครับจิรยุครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งผมพยายามช่วยท่านประธานตั้งแต่ต้น เนื่องจากท่านผู้เสนอญัตติเนี่ยยังไม่มีคนรับรองผมก็ขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เพียงแต่ว่าผมอาจจะเข้าใจว่าผมเป็นแค่สมาชิก
ครับ
ไปทักท้วงท่านประธานก็อาจจะ ไปล่วงเกินในอำนาจท่านประธานหรือไม่
อ๋อไม่ละครับจิรยุครับ
แต่ท่านประธานครับ ผมยืนยันนะครับว่าญัตติของท่านผู้เสนอนั้นเนี่ยไม่ชอบ เนื่องจากไม่มีผู้รับรองถูกต้องตามข้อบังคับ ส่วนญัตติของผมที่ผมเสนอให้นับองค์ประชุมด้วยการกดบัตรเนี่ยนะครับ มีสมาชิกพรรคเพื่อไทยและสมาชิกซีกฝ่ายค้านยกมือรับรองกันมากกว่า 20 ท่าน ซึ่งถือว่าชอบ จึงขอให้ท่านได้วินิจฉัยต่อไปนะครับว่าการเดินทางในวันนี้ของการลงมติเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรขอขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับ กระบวนการนี้ก็มาถึงขั้นที่เรารอองค์ประชุมนะครับ ซึ่งความจริงแล้วก็เรารอองค์ประชุมนั่นเองแต่คุณจิรยุก็เสนอใหม่ก็มาว่าให้นับองค์ประชุม โดยวิธีกดบัตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่านประธานครับ
โดยวิธีกดบัตรมีผู้รับรองไหมครับ
ครับผมขออนุญาตผู้รับรองถูกต้องครับตั้งแต่ต้นแล้วครับท่านประธานครับ
สมาชิกยืนยันไหมครับเพื่อไม่กลับลำอีก
แล้วผมขออนุญาตอีกทีนะท่านประธานครับขอเสนอยติให้มีการนับองค์ประชุม
ครับ โดย
ด้วยการกดบัตรขอผู้รับรองครับ
ครับขอผู้รับรองครับ ผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับผม ครับขอ สมาชิก ทั้งหมดเชิญเข้ามานะครับ เดี๋ยวท่าน ให้เวลานะครับ ท่านจิรยุเพื่อนๆที่ประกาศจะไม่มาร่วมนะก็ไปแจ้งเขาว่าจิรยุเสนอเอง ก็ช่วยมากดบัตรด้วยครับ เนื่องจากมีผู้เสนอนับองค์ประชุมโดยวิธีกดบัตรนะครับ ขอท่านสมาชิกได้เข้ามา แล้วก็ถึงกดบัตรหรือเรียกชื่อก็จะปรากฏครับ จะปรากฏว่าใครอยู่ในห้องประชุมไม่อยู่ในห้องประชุมครับเพราะฉะนั้นก็จะให้เวลาท่านสมาชิกครับ สมาชิกที่เข้ามาแล้ว ก็กรุณากดบัตรเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมครับ ให้เวลานะครับ
ท่านประธานครับ พอดีขออนุญาตฮะท่านประธานครับ
ครับเชิญนะครับ
พอดีมีท่านสมาชิกของสสพรรคพลังประชารัฐอีกท่านหนึ่งกำลังเดินเกือบถึงแล้วฮะ ขอนิดเดียวฮะ
ครับให้เวลาครับให้เวลา
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ กรรมาธิการที่มีบัตรอยู่ข้างบนก็มาเอาบัตรไปนะครับ
ท่านประธานครับมาแล้วฮะเรียบร้อยครับ
ครับผม ใครไม่พร้อมบ้างครับ ก็ขอปิดการแสดงตนเพื่อตรวจองค์ประชุมนะครับ จำนวนสมาชิกของสภาเราขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่ได้ 474 ท่านครับ องค์ประชุมคือ 237 ท่านครับ จำนวนผู้เข้ากดบัตรขณะนี้ 195 ท่านไม่ครบองค์ประชุมครับ ขอเรียนท่านสมาชิกว่าก่อนที่ จะเลิกไปก็เรียนว่าเรื่องของกรรมาธิการนั้น เราคงมีเวลาพิจารณาอยู่อีกสักครั้งหนึ่งในสัปดาห์สุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องไปสมัยประชุมหน้าอันนี้คือผลงานพวกท่านทั้งหลายนะครับที่จะออกไปเมื่อมันล่าช้าไปก็ท่านก็เสียโอกาสไปและอย่างที่สมาชิกได้กล่าวว่าเสียโอกาสไปหลายท่านแต่ผมก็เข้าใจแล้วก็ไม่มีความประสงค์จะไปตำหนิอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นความกระทำของพวกเราเองไม่ใช่ใครอื่นครับก็ขอปิดประชุมครับ